ดีพี่น้องบ่สุผู้ทุกคนมาสุบอนพี่น้องจ๋ามาค่ะเดี๋ยวอ่ะพี่น้องมาก่อนสิกินเที่ยงกันก่อนได้อพี่มาลุยกิน
มันมาเอานี่ส่วนเจ้าเอานี่ก็มากำเท้าบ่แบ่งกัน
บอกว่าแบ่งกันเด้อไปปิดประตูนะให้จะกินก่อนเพราะเขาอิ่มอยู่นะ
แซ่บแล้ว
ใครจะว่าเขา
แซ่บ
ก็คอยกินแต่เบิ่งพุ่งเขาติ บ่จักน้ำปั่นบ่จักหยังมาใกล้ๆโอ้ยไผไหม้ก็ได้พี่น้องกุมปัดเอา
เกือบสุก
เป็นไง
มันน่ะ
มีตาอีหยังบ่มีความเปรี้ยวอีหยังเลย
คือตำบักยอ
มันบ่ค่อยกินหน่วยหนึงไปเด้ปะยุ
สีคือตำบักยอ
แซ่บเนาะน้ำปูน่ะ
อ๋อ
น้ำปูได้ดำๆ
จ้ะ
น้ำเป็นหยัง
ข้อยกำลังสิถามเจ้าอยู่ว่า
ฟังเด้อปะยุเป็นหยังเจ้าจะถามเบิ่งข่อยเบิ่งว่าใส่น้ำตาลหยัง
ข้อยกำลังสิถามเจ้าว่า
จะถามข่อยแท้ติ
น้ำตาลหยัง
ยาย
น้ำตาลปี๊บเห็นบ่รสชาติมันคือน้ำตาลทรายเด้
เจ้า ใส่หยังมันคือเป็นสีนี้กำลังว่าสิถามอยู่
คันน้ำทรายมันสิหวานแปลกๆน่ะ พี่น้องอันตำกระท้อนน้ำปู
โอ้ใส่กระปู โอ้
น้ำปู
น้ำปูเจ้านี่ก็ได้บ้างแค้นบอกเดี๋ยวสิบอกเจ้าน่ะนะ
อืมอืมอืม
จะออกมาไปซิมก่อนไงเริ่มอะไรเจ้านะ
มาแต่เหนือแต่เจ้า
ซื้อมาแต่เหนือเจ้า
อ๋อ
เหนือไหนก็ไม่รู้ค่ะนี่คนเหนือสิว่าให้ฟังพี่น้องอยู่เฮือนเพิ่นน่ะมีสุยางค่ะแต่ว่าเฮ็ดกินบ่ฮือคือก็เห็นในเพจใน
อืม
TikTok ก็เอาเบิดนั่นน่ะ
อืมข้อยสั่งเบิดเด้
แต่ว่าข่อยสั่งเบิดผู้ใดถามเฮือนแต่มีบ่เรามี อันส่วนข่อยนี่ข่อยบ่มีข่อยเบิ่ง TikTok ตลอดเด้แต่บ่มีแต่ว่าเฮือนเราถามอีหยังจักสิเอาหยังมีโลดนั่นน่ะ
อืม
นี่น้ำปูนี่น่ะกระปุกบักใหญ่เลยมันสิมาในตู้ข่อยนี่
น้ำปูเจ้าเลยติเนี่ย
น้ำปูเจ้าเนี่ยนี่ก็ยังว่ากินแปลกๆว่า
กำลังสิว่าอยู่ไปได้อีปูดองมาใส่มันก็มีกินปู
กินน้ำปูเนาะ
เป็นไปได้ เมื่อใดอารมณ์ดีๆตำน้ำปูกินเด้อ กินตำเหมือนมันน้ำพริกกะปิเลยตำสูตรเดียวกับน้ำพริกกะปิเลย
มันกับพี่กับพี่เนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวจัดให้
แต่ว่าไม่ใส่กะปิ
น้ำพริกน้ำปูเนาะไอ้ตำกระท้อนน้ำปูด้วยพี่น้อง
ใส่น้ำปูเลย มีอันหนึ่งคน คนอหย่างว่าคนกำแพงเพชรตำไปกินโอ้ยน้ำตาไหลย้ำยางอีพออีแม่
ตำกระท้อนน้ำปูเจ้าเนาะ ก็เฮ็ดแบบบ่เผ็ดเลยนี่
แห้งไปเอาพริกขี้หนูมาตำเนี่ยโอ้โห
อืม
ใส่จนเครื่องทัพพี่
แล้วจะบอกว่าฉันจะไม่กินน้ำพริกกะปิอีก
บ่อยู่นี่ ข่อยนึกว่ามันสิเข้มคักมันบ่เข้มคักเนาะ ข่อยใส่จนเครื่องทัพพี่ใหญ่น่ะนะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาแดกไปสองทัพพี่สองทัพพี่หน่อยก็สองช้อนหน่อย
เขาไม่ได้ใส่อีหยัง
แซ่บเนาะ
ฮะ
เขาไม่ได้ใส่อีหยัง
ใส่หยัง
น้ำปูนี่แหละเขาไม่ได้ใส่อีหยัง
รู้อยู่ก็ฮู้อยู่เพราะว่าอันนี้ข่อยนึกว่ามันสิเข้มนะเอาออกมามันคือบ่เข้มข่อยเลยเพิ่มปลาร้าอีกไปอีกทัพพี่หนึ่งเป็นสามทัพพี่
วันอยู่สั่งตำส้มบักหุ่งบ้านแม่ใหญ่บัด ปวดหัวยังหลายอยากเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวได้กินหวานๆติ
เฮ้อแซ่บเผ็ดอีหลีเลยแซ่บ แต่อู้ว่าบอกมันตำเองโลดพะนะว่า
เจ้าต้องสั่งเจ๊แวม ก็สั่งตำ
เขามองทำไม เขามองทำไม
แซ่บอีหลีเลย
โอ้ย มันเห็นไอ้กลางปลาแมวมันหิวเข่ามัน
ไปสั่งแล้วแล้วว่าเอาเปรี้ยวหวานติเพิ่นว่าก็เลยว่าบ่มีเปรี้ยวบ่มีหวานดอกเผ็ด
มองเลยเลย มาเว้ยเดี๋ยวคำจะไปให้ดอก
นัวก็เลยว่าจั่งซี้
ไม่เปรี้ยวไม่หวานเผ็ดนัว
ไปกินเขา
โอ้
นี่นะบอกว่าเค็มเนาะ
แต่เนี่ยมัน
เจ้าของเพิ่นว่าโอ้
กินอาหารนี่ไปลงนี่ไปไหนบอก
ซิมบ่ได้ดอกเด้อคันว่าเผ็ดนะว่า
ตำให้ได้อยู่แต่ซิมบ่ได้
ทางผู้ผัวเพิ่นตะอูว่าให้มันไปตำเอาเองโลดสิว่า <laughs> มักรสใดมันตำเองเลยสิ
น้ำปูเจ้า ไม่ได้เก็บนะคะ ตำกระท้อนน้ำปูเจ้าเนาะมันน้ำปูข่อยน้ำปูเจ้าพุ่น
อืม พูดก่อน
น้ำปูนี่น้ำปูเจ้าอันนี้ น้ำปูนี่
อืมข่อยอยู่ทางพี่อันนี้เจ้า <laughs> อุ้ย
<laughs> เจ้า สามหน่วยเด็ดนี่หลักฐานสามหน่วยกับสามเม็ดนี่ยายนี่
ทางนี้บ่มีเจ้ามีข่อยมีแซ่บ
ยังกระท้อนเคยเห็นแต่เม็ดหลายเนาะบ่อยู่ อันนี้มีเม็ดเดียวสามหน่วยกับสามเม็ดเนี่ยฮะเนี่ยสามเม็ดเด้เด้ ข่อยว่าสิหาข่อยไปกลุ่มฟันน่ะนะว่าให้มันเป็นศอกว่ามันสิไม่ออกนะบ่แม่นน่ะ พอมาจิ้มเบิ่งอ้ามันเม็ดเดียวนี่ว่ะกระท้อนเม็ดเดียวเนาะกระท้อนเนาะบ่แม่นกระท้อนนี่กระท้อน มันออกทางเหนือเจ้าเนาะ
เออเจ้า
สมอยากสม
อร่อยสมประโยคว่าอร่อยสมกับ
การรอคอย
การแลคอยแลคอยลอยคอเอาปิดเห็นเอาปิดหัวเปียดให้แน่ปิดไว้นะ
สมกับการรอ ลอยคอ
ลอยคอที่เพิ่นอยากพี่น้องดิของแก้มแก้เผ็ดนั่นดิ
ลอยคอ
ขอบคุณค่ะที่เสียบริการกินโลดเด้อ
ลอยคอรอคอย
ข้อยรู้สึกว่าข้อยพ่อข้อยเฮ็ดแจ่วกินแต่เช้าบ่อยู่ ข้อยเฮ็ดแจ่วกินกับหน่วยมันน่ะแซ่บมันบ่สมมันบ่สมแฮง
ถ้าเป็นแต่กินอารมณ์หมู่ว่านนี่ คือสิแบบเอ้ย
รถนี่ล่ะรถเนาะ
อืม
รถปิกอัพเนาะ
อารมณ์หมู่วานนี่หิวแฮงเนาะ
อยู่แฮงนั่นตัวให้คนไปคนจะไปหาบ้านผู้ซอยผู้ซอยก็เบิดบ้านผู้ใหญ่ก็เบิด
อืม
มันหล่นถิ่ม
ปัดค้อนทองว่ะ
อืม
เดี๋ยวอยู่เสี้ยววินาทีว่ะ
กระเทียม
ถ้าแม่นเมื่อวานบ่ได้เข้าพี่ไม้รอบนึงแล้วนี่คือสิ
นี่กระเทียม
แว้นแมงกะไซไปเลย
ฮอดเพิ่นเลย
อืม
อันลาดนึงนั่น หน่วยใหญ่กว่านี้มีขวดอยู่55 บาท ร้านที่ว่าเขาเคยซื้อผลไม้ยายที่มีน้ำปั่นนั่นน่ะอันนี้ขาย
บัดนี้มา
อืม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 
35 บาท
บัดนี้ได้ทุเรียนมาพ้อเขาเขาว่าที่ว่าไปพิมายพอดีก็เลยเบรกเจ้าของไว้
ซื้อมาได้หาเนาะ เอากินทำแม่ ลอยคอลอคอย
พักยกนะโถยเนาะ
ไม่ได้แล้วช่วยกันมันหมด ลุยต่อ
เดี๋ยวยุนี่มาไหลเลยนกมันออกนี่
จ้ะ
ใช่มันกำลังเช็คกระดังดูยุกำลังเขาเดี๋ยวเดินตะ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 
ใช่ ฉันก็เห็น ฉันเดินมามองเลย มองรอบแรกนะค่อยตอนที่ข่อยเตือนน่ะคือไล่ข่อยเตรียม
มัน
ส่งสัญญาณบอกครับ
ตัวสิออกมาหาเจ้าแล้วเด้น่ะ แต่ว่าเผอิญว่ามันบ่หนีมันย้ายหมองบัดนี้น่ะข่อยก็เลย
ย้ายมาตรงนี้
จ้ะ
เธอไม่รู้จักม่องตายเลยนะ
ตอนแรกมันอยู่ไหน
อยู่ในหรือมั้ง
เหรอยัง
น้อยๆ คำน้อยๆ อย่าคำใหญ่ มันสิเผ็ด
ก็เลยเอาแบบ
หมาเจ้าก็เห่า หมาฉันก็เห่า
นึกว่าแม่นเจ้านี่มาตามข่อย ข่อยก็เลยทำท่าส่องๆ ไง เออ มันนี่ไปเป็นพวกไล่นก ก็เลยว่า เอ้า
ตุ่ม
มันอยู่ไส
นั่นแหละ แกะเบิ่ง
มองหาตุ่มบ่เห็น
มันอ่อนแฮง มันหวานนี่
ก็เลยตีสังกะสีเปิงเปิงเปงเปงไปเลยไง เออ กะสิออกมาแล้วเด้ กะว่าเดี๋ยวมันได้ยินสังกะสี เดี๋ยวมันก็สิหนีซั่นเด้ มันบ่หนีบัดนี้
นั่งอยู่พุ้นบักหลายนี่ นั่งอยู่ต้นซ้ำซานี่
บัดนี้เนี่ย
อยู่ต้นซ้ำซานี่ก็สามน้อยยายไปอยู่ศาลาตอนนี้
บัดนี้เฮ็ดจัง
สี่ห้าคน
กูสิเฮ็ดจังไดดีกับพวกนี้
นกก็นี่มันหลายนก
ใจน่ะอยากให้มันหนี เพราะว่าข่อยสิออก ข่อยบ่อยากออก เพราะว่าข่อยบ่อยากให้เขาฮู้ว่าหม่องนี้มันออกได้
ตอนนี้นะ อยู่ศาลาเต็มเปี้ยข่อยมานี่ ไปนั่งพากันนั่งกินข้าวอยู่
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว
เนาะยาย แต่เฮามานี่ ทีม
คนเดียวบ่เห็นตัวหนอนเนาะ
โปรตีนเนาะ
เอาใส่ไปอันนี้ขึ้นก่อน
แต่หนอนปลาแดก
แต่ไปนั่นขึ้น เดี๋ยวเอาใส่ไปเลย หนอนปลาแดก มันบ่เห็นอันนั้นนัวตอนนั้น <laughs> อันนี้มันหวานหน่อยเนาะ
ข่อยไปนั่ง
อันนี้จังแม่นนี่
ของข่อยอยู่บ้าน จักมีหนอนบ่มีหนอนแล้วบ่เห็นหุงเนาะ
เจ้ากินข่อยกินแล้วของเจ้า เจ้าซื้อมาข่อยย้ายมันต่างกันเลย อันนั้นแบบมันบ่มีหวาน มีความเปรี้ยวนั่นน่ะ เพราะว่าอันนี้มันสุกคาต้นนะ
เออ
ข่อยเก็บเมื่อวานนี้นี่ นี่สุกแล้ว
มีหนอนบ่นี่
บ่ กินได้เลยยังว่า
หนอนก็กินไปเถอะ กินหมอให้งูไว้หน่อย
ตอนแรกว่าสิตีสังกะสีเด้ รอบที่สองเนี่ย
มันไปไต่อยู่ในปากสิลงอีกแล้ว
ก็เลยว่า
ออกติ
บ่ตี ก็เลย
ออกแล้ว คราวเดียวเท่านั้น
ย่างย่างย่างมานี่แบบเนี้ย
โอเค
จะไปปิดแอร์ข่อยเด้อ ข่อยไปเมี้ยนเองข่อยดอก
ข่อยเมี้ยนเอาไว้แล้ว
เออ ล่ะไปปิดแอร์ข่อยซื่อๆ เป็นหยังบ่อยู่ เป็นหยังเขาจึงปิดแอร์บ่ได้ติ บ่เป็นติ จังได๋ มันหากดขึ้น 18 คือเฮ็ดเป็นซั่นน่ะ
ไม่ใช่เรื่อง เข้าใจบ่ บ่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องของกู
อัน บ่ บัดกด เฮากดให้ 21 บ่ได้กุญแจไปกลับ ขี่รถกลับมากุญแจอีกอะ
นั่นล่ะ มันมีร้อยแปดพันประการ ก็คือเหมือนกับ
แต่ส่วนมาก เออ เดี๋ยวพอออกเลยนี่ ห้องนี้ก็ออกเลยนี่
อันนี้ห้อง
ห้องข้างหลัง
หก
เออ ปิดไว้ เอาผ้าไปวางไว้นำก็ได้ ไป
เบิดเลย
ผ้าใส่รถไปวางให้ก็ได้ แล้วค่อยไปเมี้ยนเอง ไป คันออกพร้อมกันสิก็ดี
แม่น
ดีบ่เหมือนเทื่อเดียวเลย เอาผ้า น่ะเห็นบ่ล่ะ แล้วคันบอกซั่นก็
มันก็เหมือนเฮาเวลาเฮาไปนอนจังซี่แหละ เชื่อบ่ ไปนอนเป็นเดือนน่ะ จนคนงานสงสัยสิเป็นพม่ามั้ง พี่ เมื่อไหร่พี่จะมาอีก ว่าซั่น มันบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ข่อยนี่ชนิดที่แบบเอา
นอนได้เรียบร้อย
แม้กระทั่งผ้าปูข่อยก็บ่รื้อของมันออก
ผ้าปูอย่างดี
เออ บอกว่าพี่ พี่นอนกับหมาพี่อะ พี่นอนยังไง ว่าซั่น ก็บอกมันแล้วก็